โยมวาสนา เรากำลังจะเดินทางมาถึงข้อที่ แปด แห่งอนุสติสิบ นั่นคือ มรณานุสติ การระลึกถึงความตาย ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมโยม แต่แท้จริงแล้ว มันเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และครูที่กล้าตรงที่สุด เพราะมันเตือนเราว่า ชีวิตไม่มีใครได้ผ่อนผัน
หนูรู้สึกหดหู่ทุกครั้งที่คิดถึงความตาย มันเหมือนเป็นจุดศพที่น่ากลัวและว่างเปล่า
เป็นธรรมดานักโยม เพราะเราถูกปลอบมาว่า ชีวิตต้องอยู่ไปนานๆ แต่ธรรมะสอนให้เรารู้ว่า ความตายเป็นของแน่ แต่เวลาไม่แน่ ลองฟังอุปมานี้นะโยม ความตายเหมือนเงาที่เดินตามเราทุกก้าว ไม่มีวันห่างเราเลย แต่เรากลับมัวแต่สนใจแดดตรงหน้า จึงลืมไปว่า เงานั้นใกล้จนแทบจะซ้อนทับเราอยู่ทุกขณะ
หนูเริ่มเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ว่าเราระลึกถึงความตาย เพื่อไม่ให้หลงไปกับชีวิตชั่วคราวนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องนักโยม มรณานุสติ ไม่ใช่เพื่อทำให้ใจหด แต่เพื่อให้ใจฮึก ให้ตื่นขึ้นว่า เรายังเหลือเวลาแค่ไหน ยังจะปล่อยชีวิตให้หลงทางอีกหรือ อีกอุปมาหนึ่งนะโยม คนที่รู้ว่าข้างหน้าเป็นหน้าผา จะเดินด้วยสติ หรือเดินแบบประมาท
ต้องเดินอย่างมีสติแน่เจ้าค่ะ จะได้ไม่ตกลงไป
นั่นแหละโยม มรณานุสติ คือการเห็นหน้าผานั้นแต่เนิ่นๆ เพื่อไม่ให้พลาดก้าวสุดท้าย เพื่อใช้ทุกลมหายใจที่ยังมี ให้เต็มค่าและถูกทางที่สุด
หลวงพ่อเจ้าคะ งั้นหนูจะเริ่มนึกถึงความตายอย่างไม่กลัว แต่นึกอย่างตั้งใจใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับเวลาที่เหลือ
นั่นแหละโยม การระลึกถึงความตายอย่างไม่ประมาท คือธรรมของผู้ตื่นจริงแท้ ตอนหน้าเราจะไปต่อที่ ข้อที่ เก้า กายคตาสติ การระลึกถึงกายของตน ไม่ใช่เพื่อยึดมันไว้ แต่เพื่อรู้เท่าทันว่า ร่างนี้ไม่ใช่ของเรา ไม่อยู่กับเรา และไม่เป็นเรา พร้อมหรือยังโยม ที่จะมองกายนี้อย่างคนที่ไม่หลงรักมันเกินไป